แจ๋ว
เออ
มิ มันใช่แหละ
ไอ้
โอเคครับ
เฮ้ย
B
เอาขี้มาเฟี้ยงบ้านเราได้ไง
B ครับ B เดี๋ยว B ช่วยหยิบของไปนะครับ หนังสือของเรานะครับ ช่วยหยิบของไปนะครับ เสร็จแล้วเดินไปทางขวามือของเราหนึ่งทีมครับ เดินไปทางขวามือของเราหนึ่งทีมครับ เปลี่ยนทีมครับ นะฮะคนนั่งอยู่นั่งเฉยๆครับ คนนั่งนั่งเฉยๆครับ คนนั่งนั่งเฉยๆครับ <laughs> คนนั่งนั่งเฉยๆครับนั่งเฉยๆให้เฉพาะคนยืนเดินครับ โอเค พี่จุ๋มจะมายืนด้านนี้ครับ พี่จุ๋มจะมายืนด้านนี้แทนครับ โอเค พอเห็นภาพไหมฮะ โอเค ทีนี้ครับ B ครับ ช่วยดึงมือ C ขึ้นมาแทนเราแล้วเราลงไปนั่งแทนครับ C เชิญครับ เราจะเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมมีข้อแนะนำเพิ่มนะครับ ทุกท่านหันมาดูผมก่อนได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เรามีภาษากายอะไรบางอย่างนะครับ ที่บางครั้งมันอาจจะขัดขวางการ ความน่าเชื่อถือได้ อย่างเช่นบางคนเราจะพักขาพูดอยู่ตลอดเวลาเลย รู้ตัวไหมฮะ บางคนไม่รู้ตัวหรอกครับ หรือบางคน คลอนไปคลอนมาโหดเคลนไปโอนเอ็นไปโอนเอ็นมา ซึ่งภาษากายต่างๆ เหล่านี้สมองอีกฝ่ายหนึ่งจะอ่านว่า บางครั้งมันไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ไม่เต็มร้อยครับ เพราะฉะนั้นภาษากายอีกอย่างที่ผมจะแนะนำนะครับ น้ำหนักลงเท่ากันสองข้างครับ ถามว่าพักได้ไหมได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ของการยืนอย่าให้เป็นการพักขา ขอให้ลงน้ำหนักทั้งสองข้างเท่าๆกัน แล้วอย่าชิดกันเกินไปครับ เพราะจะเสียสมดุลได้ง่ายครับ สามารถ ห่างขาห่างเท้าออกมาได้ ไม่ต้องโพสขนาดนั้นก็ได้นะน้องมิ้น <laughs> น้องมิ้นโพสเลยจะพ้อยเท้าเหรอฮะโอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองลงน้ำหนักขาเท่ากันทั้งสองข้าง พักบ้างได้ไหมได้ แต่ส่วนใหญ่ของชีวิตลงน้ำหนักขาเท่ากันทั้งสองข้าง และห่างกันเล็กน้อยครับ โอเค C ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นตัวอย่างที่ดีของ B แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นคิวของเราบ้างครับ โอเคไหมฮะ ขอให้ทุกอย่างมือโล่งๆ ถ้าอยากจะดูฝากไว้ที่คนฟังของเรานะครับ มีเวลาประมาณ 2-3 นาทีครับ พร้อมไหมครับตบมือให้กำลังใจหน่อยสิครับ คนนั่งอยู่ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญ
สวัสดีนะคะ ผมวันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Omni Channel แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงเรื่องตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิ้นขอถามนิดนึงก่อนว่า ตอนนี้มีการขายของอะไรอยู่บ้างคะ